ตอนนี้ผมก็ได้มาพักอยู่ที่บ้านสะปันนะครับ
รีสอร์ทขุนเขาธารา
ตั้งอยู่ ที่ อำเภอบ่อเกลือ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าวันใหม่ของวันที่หนึ่ง นะครับมา สูดอากาศ อากาศนี้ ยังดีอยู่นะครับ
ต้น
อากาศสดชื่นนะครับตอนเช้า
อร่อยอ่ะ
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ผมก็จะมาพักอยู่ที่
นะ
ริมน้ำนี่นะครับ ที่ข้างในรีสอร์ทก็จะมีริมน้ำ มีน้ำธารไหลนะครับ
ระวังระวัง หอยเอาขากางเกงขึ้นสิเออลงเด็ก
นะครับเดี๋ยวก็จะไปดู ไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
มันเปียกแล้วอ่ะ
อากาศ ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับตอนนี้
เอาลงเลยเออมันเปียกแล้วไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้เออลงเลย
หมอกก็ลงเต็มเลยนะครับ อากาศนี้ก็ สดชื่นอยู่ เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับก็ที่พักอยู่ก็จะมี ลำธาร ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ
พ่อ
ไตเติ้ล
ช่วยด้วย
ถ่ายคลิป เล่นอะไร อ่า มาดูไตเติ้ล ไตเติ้ลเล่นห่วงยางอยู่นะครับ
นี่คือยางแค่อย่างเดียวพ่อ
อืม ไตเติ้ลสนุกไหม
ลูกแต่ว่ามันติดไอ้ก้อนหินน่ะ บ๊ายบาย
อืม
มีน้ำบ้า
ตรงจุดนี้ก็มาอยู่ กลางน้ำนะครับ กลางแม่น้ำ
แม่อยู่นู่น
ตรงข้างบนก็จะเป็น ที่พัก ท่านที่มา พักผ่อนนะครับ ข้างบน แต่ตรงจุดที่ผมอยู่ จะเป็น เป็นข้างแม่น้ำนะครับ จุดนี้ ก็มีหมอก อากาศก็ สดชื่น สำหรับท่านผู้ มาสูดอากาศนะครับก็จะ สดชื่นนะครับตอนเช้า
เราอยู่หันหน้าเราไม่ได้เกาะไผ่
นี่ครับธรรมชาติ
กันกัน
ธรรมชาติบำบัดนะครับ นี่
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ ตั้งแต่ยอดยอดดอยแล้วค่ะ
นี่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่กลางแม่น้ำ อ่าเดี๋ยวจะไปดูจุดต่อไปนะครับ จุดที่พัก
ไปยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม้พายเรือ เฮ้ยไม้พายแก
จะเต้นเล่นอะไรอยู่นะ
นี่ก็มาเก็บสาหร่ายพ่อ
ดูดิสาลายอะไร
สาหร่าย
จะเต้นเก็บสาลายอะไร
ได้สิ มีสาหร่ายแบบนี้
โอ้
โอ้ยไม้โอเคไม้ไม่เป็นไร นี่แบบนี้เลย นี่ ไปเก็บต่อ
เดี๋ยวไปดูไปดูโดยรอบดีกว่า ไปแล้วนะ ไปดูโดยรอบไปดูรอบๆดีกว่า
โอ้
อ่าตรงนี้ก็เป็นทางลง ตอน ค่ำๆเมื่อวานนะครับลงมาทางนี้ อันนี้ก็รอบๆที่ข้างบนนะครับที่ขึ้นมาจากริมแม่น้ำ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์แล้วก็มีที่พักเป็นซุ้ม เป็นซุ้มข้างน้ำ ครับเดี๋ยว มาดูซุ้มนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มาพักผ่อนนะครับ กับอากาศ บริสุทธิ์นะครับ ท่านที่เหนื่อยเนาะ นี่ ก็ผมก็จะมาพักตรงนี้หนึ่งคืนนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ จะออกไป เช็คเอาท์ออกไปแล้วนะครับ นะครับก็มีหมอก นี่ก็ตรงริมน้ำนะครับ นี่ นี่ก็คือจุด นี่เป็นซุ้มนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ